สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาแนะนำแนวทางการปลดล็อกตัว Gmail นะครับหรือว่าปลดล็อก Google Account นะครับหลังเราล้างเครื่องนะครับ เราจะติดล็อกรหัสผ่าน 2 ชั้นนะครับ จะขึ้นหน้าอย่างนี้นะครับผม ตัวนี้เป็นรหัสผ่าน 2 ชั้นนะครับ ถ้าเราจำรหัสผ่านไม่ได้นะครับ ตัวเครื่องก็จะมีคำว่า use Google Account นะครับ Inside นะครับ ก็คือมันติด Gmail แล้วแหละนะครับ ติดล็อก Gmail เดี๋ยวเราจะมาดูแนวทางการปลดกันนะครับ เริ่มแรกเลยนะครับเชื่อมต่อ Wi-Fi ให้เรียบร้อยนะครับ กดย้อนกลับไปหน้าแรกสุดเลยนะครับ ตัวนี้ ปรับเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ตัวนี้เราจะไม่ปลดแบบใช้คอมนะ มีท่านผู้ชมหลายท่านนะครับ ขอมานะครับใต้คอมเมนต์เรานะครับ บอกว่าพี่ครับช่วยสอนแบบปลดแบบไม่ต้องใช้คอมให้ดูหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาปลดให้ดูนะ ตัวนี้เป็น MIUI เวอร์ชัน13 นะครับ 13 14 คิดว่าใช้วิธีนี้น่าจะหลุดนะครับ น่าจะได้ เริ่มแรกเลยนะครับ อย่าลืมนะท่านผู้ชมตั้งค่าให้มันเหมือนผมนะครับ ถามว่าทำไมถึงต้องเป็นภาษาอังกฤษจริงๆอะผมก็ไม่ได้แน่นภาษาอังกฤษอะไรหรอกนะครับ แต่ว่าฟอนต์ที่เราใช้ในการพูดหรือว่าการปลดนะมันจะต้องใช้ฟอนต์ภาษาอังกฤษนะครับ มันยังไม่รองรับฟอนต์ภาษาไทยนะ เราก็เลยจะต้องปรับเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ทุกอย่างที่เราปรับเราตั้งมันมีเหตุผลของมันนะ ไม่ใช่ว่าผมอยากจะปรับเป็นอังกฤษหรือว่าภาษาอื่นผมก็ปรับนะครับอันนี้ให้เราเลือกเป็นอังกฤษเข้าไว้นะครับ ติ๊กเป็นอังกฤษนะครับ แล้วก็กดย้อนกลับมาหน้าแรกนะครับ กดปุ่มเพิ่มเสียงกับปุ่มลดเสียงแช่ไว้นะเพื่อเป็นการเปิดโหมดคนพิการนะครับ หรือว่า talkback นะ กดแค่เพิ่มเสียงกับลดเสียงแช่ไว้สองปุ่มนะครับ อย่างนี้ พอมันขึ้นแล้ว พอมันขึ้นอย่างนี้ให้เราปล่อยมือออกนะครับ
Press and hold both volume keys for 3 seconds.
มันก็จะขึ้นให้เรากดคำว่า turn กดคำว่า turn on นะครับ ผมจะบอกทั้งแนวทางให้นะครับสำหรับบางเครื่องที่มันไม่เหมือนเราจะต้องแก้แบบไหนนะ ผมก็เลยพูดให้มันกว้างๆเข้าไว้นะครับ ให้มันจบภายในคลิปเดียวเลยนะครับคลิปนี้วิธีการปลดนะครับกดคำว่า turn on ครับ พอเรากดคำว่า turn on แล้วนะครับ ให้กดปุ่มเพิ่มเสียงกับลดเสียงแช่อีกรอบหนึ่งเพื่อเป็นการเปิดโหมด talkback นะครับรอบนี้ มันก็จะมาหน้านี้นะครับ
Talkback on. Welcome to TalkBack.
ถ้าเป็น Xiaomi Redmi นะเวลาจะกด
TalkBack F5.
เปิดมันจะต้องวาดตัว
TalkBack is a screen reader intended for situations or people.
L แบบนี้ อย่างนี้นะครับ
Permission request.
อย่างนี้นะท่านผู้ชม
Allow Android Accessibility Suite to record audio.
L แบบนี้ เดี๋ยวก็ดับเบิลคลิกไปที่ตัวบนสุดอย่างนี้นะครับ
Use voice commands to control TalkBack.
ให้เราติ๊กคำว่า use voice command line ตรงนี้นะ ครับหนึ่งครั้ง
Use voice commands button.
แล้วก็ดับเบิลคลิกที่กลางจอนะครับหลังจากเราดับเบิลคลิกปุ๊บให้เราพูดคำว่า
Double tap to activate.
open setting นะครับ อย่างนี้นะ เดี๋ยวผมพูดให้ดู open setting
Can't recognize this command.
โอเคท่านผู้ชม
Say, help, for the list of all commands.
มันจะต้องเข้าไป Google Assistant ก่อนนะครับ โอเค เอาใหม่นะ เอาใหม่ อย่างนี้นะครับ
Use voice command.
ติ๊ก use voice command line แล้วก็ ดับเบิลคลิกอย่างนี้นะครับ
Voice commands button.
open Google Assistant มันจะต้องมาหน้านี้ก่อนนะท่านผู้ชม พอมันมาหน้านี้แล้วนะครับ ให้เรา
Tap to dismiss assistant.
พอมันมาหน้านี้แล้วนะครับ ให้เรากดลูกไม้หนึ่งครั้ง
Voice search button.
แล้วก็ดับเบิลคลิก สองครั้ง
Tap to speak.
Open Setting
Opening settings.
นี่มันจะมาอย่างนี้นะครับ มันจะต้องได้ในลักษณะนี้นะท่านผู้ชมลองดูนะครับ พอมันมาหน้า setting แล้วนะครับ มันก็ยังติดโหมด talkback อยู่นะครับ นี่วิธีปิดนะครับตัวหน้าจอก็บอกอยู่ว่าวิธีปิด
Search settings.
talkback ให้เรากดปุ่มบวกกับปุ่มลบแช่ไว้นะครับ
Search settings. Double tap to activate.
เพื่อเป็นการ
Double tap to activate.
turn off talkback นะครับ กดบวกกับลบแช่ไว้พร้อมกัน
Talk back off.
นี่นะครับ มันก็จะเป็นการปิด talkback แล้วนะครับ talkback off แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะเลื่อนได้ปกติแล้วนะครับ ถ้าใครนะครับอ๋อโอเคกดย้อนกลับไปก่อน ถ้าใครทำแล้วไม่เหมือนนะครับ ลองจับใจความดีๆ ลองดูคลิปจบสักหนึ่งรอบแล้วลองมาทำตามดูนะครับ ผมเชื่อว่าทุกท่านทำได้นะ จริงๆ มันทำไม่ยากเลยนะครับ ตัวนี้มันสามารถนำไปปลด Xiaomi ได้หลายรุ่นนะครับ ที่มันเป็น MIUI เวอร์ชันเดียวกันนะ ที่มันเป็น Android เวอร์ชันเดียวกันหรืออาจจะสูงกว่านี้นะครับ ผมลองดูนะครับ วิธีการนี้นะครับ หลังจากเราเข้ามาหน้า setting แล้วนะครับ ให้เราเลื่อนลงมา หาคำว่าแอปนะครับ ตัวนี้ แล้วก็กดคำว่าตัวนี้นะครับ แล้วก็กดคำว่าตัวนี้นะครับ กด skip ครับที่ขวามือบน กดกากบาทออกนะครับ พิมพ์ค้นหานะครับ แอปที่เราจะค้นหาจะเป็นแอปนี้นะท่านผู้ชม Activity นะครับ Activity Launcher ตัวนี้นะครับ มันจะเป็นรูปจรวดสีเทาอย่างนี้นะครับ แล้วกด install เข้าไป แล้วก็กดเข้าไปในตัวแอปเขานะครับ พอมัน install เสร็จมันจะขึ้นว่า Open นะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าความเร็วในการติดตั้งแอปนะครับขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตของเรา ถ้าอินเทอร์เน็ตของเราเร็ว มันก็จะขึ้น Open เร็ว ก็คือมันติดตั้งแอปเสร็จมันก็เลยจะมีปุ่ม Open ขึ้นมา กด Open เข้าไป กดโอเคครับ วิธีการนี้ผมก็ยังไม่เคยสอนขึ้นที่ไหนนะครับ เป็นวิธีการปลดแบบง่ายๆ เราไม่ต้องไปใช้เครดิตหรือว่าคอมพิวเตอร์ปลดให้ยุ่งยากนะครับ บางทีเราไม่มีคอมหรือว่าอยากปลดมือก็ลองวิธีนี้ได้เลยนะครับผม กดไปที่ปุ่มแว่นขยายนะครับ ที่ขวามือบนกดแว่นขยายพิมพ์คำว่านี้นะครับ SECOND เว้นวรรคนะครับ SPACE อย่างนี้นะครับท่านผู้ชม แล้วก็เลื่อนหา เอาตัวนี้นะครับ สังเกตดู เอาตัวนี้นะ สังเกตดูว่า choice ที่ผมพิมพ์นะครับ มันจะมี3อันตัวนี้3อันหลักๆ เดี๋ยวชี้ให้ดูนะครับ1 2 3ตัว S นะครับ1 2 3อย่างนี้ให้เราเอาอันกลางนะครับ กลางคืออันนี้ ดูดีๆนะครับ มันจะเป็นตัวนี้นะครับ คลิกเข้าไป อย่างนี้นะครับผม แล้วก็กดคำว่าตัวนี้นะครับ ลองนำไปใช้ดูนะครับ วิธีปลดแบบง่ายๆนะครับ คลิปนี้ยังไม่ถึง10นาทีเลยนะครับ เราก็กดคำว่า continue นะครับ password เราไม่ต้องตั้งก็ได้นะครับ เลือกเป็นอันนี้แทนนะครับ อันนี้กด skip นะครับ skip มันจางนะครับ แต่มันก็กดได้อยู่นะครับ ให้เราลองกดดูนะครับ มันจางคือมันกดได้นะครับ นี่คือปลดผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม สามารถปิดเปิดเครื่องอะไรล้างเครื่องอะไรได้ปกตินะครับ เดี๋ยวผมลองให้ดูนะครับ วิธีการง่ายๆเลยนะครับ ตัวนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะหาวิธีการปลดด้วยมือนะครับปลดแบบไม่ต้องใช้คอมมาให้ดูนะครับ ก็เราก็ บางรุ่นที่มันปลดมือได้เราก็จะทำปลดมือให้ดูนะแต่บางรุ่นนะครับ ที่มันปลดมือไม่ได้จริงๆ ก็ต้องตามเงื่อนไขของตัวซอฟต์แวร์นะครับ ผมตัวนี้ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางการปลดล็อกนะครับ Xiaomi อันนี้ก็รอนะครับรอ เจ็ดนะครับผมไม่ติดล็อกนะครับ ไม่มีบัญชี Google Account นะครับ ผมเราไปใส่ตัวใหม่เพื่อโหลดแอปได้เลยนะครับ ตัวนี้นี่เราใส่โหลด เราไปตรงนี้นะครับวิธีเช็คว่ามันมีบัญชีติดไหมไปที่ตรงนี้นะครับ ตรงคำว่า Account and Sync กดเข้าไปนะครับ นี่ครับมันจะให้เราก็ใส่บัญชี Google ใหม่เข้าไปโหลดแอปใช้งานใน Play Store ได้เลย อันนี้ถ้าเป็นภาษาไทยมันก็ขึ้นว่าสร้างบัญชีหรือว่าล็อกอินเข้าไปนั่นแหละตัวนี้นะครับนี่ใส่ชื่อใส่อะไรก็สมัครอะไรปกติได้เลยนะครับตัวนี้ เสร็จนะครับผมสำหรับแนวทางการปลดครับขอบพระคุณมากที่รับชมจนจบครับ เดี๋ยวไว้ต่อกันใหม่คลิปหน้าครับ